เมียสัวกับ
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อจะ
นี่เราก็บ่หลายย่าน
มันจะยานขาด
มันแซ่บ
ย่านล้ม
ลาบงัว
เห็นว่ามันเอาฮะ
เออตอนเราจะมาพี่กันล่ะ
เก็บบักเพียก
ลาบงัวขม
บาดนี้มันขึ้นมาเสางามมันบ่มาหาเฮาบัดนี้
ขม ขมอำลำ
เออ
บ่บดจังแม่จนบ๊ายบายเลย
เมื่อเช้านี่ก็ปกแป๊กปกแป๊กก็คนนั่งทาเอา
แกงผักติ้ว
ก็คือ
ตกแม่
ใส่ปลาคอ
นั่งเตือกมองแต่นวล
ตกแม่มา
ก็แซ่บหลาย
น่ามึงยังว่า
อยู่นี่กับใครวะ
มาลัดความคนยามคนที่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานยามขึ้นมันยังบ่ตกยามคนตื่นก็ตื่นนำกูจมกับนางกูเช้า
เย็บ ไปแล้วว่าตกแม่
ทายไปดีๆเด้อ
ตกแม่อยู่เมื่อเช้าดิพยายามมาหัวสวน
แซ่บกินมาเป็น
คนหญิงอันนี้หลุยยังสิได้ซอสแดง
เด้อ ได้เด้อเป็นคอนเทนต์มันนะ
แต่ว่ามาหัวสวนตาเช้ามันดีมันเย็นกันสวยมากมันหดบ่ได้สวนข่อย
ไอ้ส้มผักพี่น้อง
เมื่อไหร่กินข้าวแล้วซุ้มอยู่นี่
มันฮ้อนมาแล้ว
น่ากินหลายหลาย
หาหัวน่ะ
มัน กินอาหารยามมื้อเช้า
ตายแล้วหัว
พวกใหม่ตัวใหม่
สวนนี้น่ากินหลายพี่น้อง
เช้านี่ออกมาแต่เช้า
คนจะหลาย แซ่บๆเหมือนกัน ข้าวปุ้นนะ
มาหามันตกอีกมือเลยเช้ามาหามันตกอีกมาเลี้ยงเจ้าก็สิบ่ได้
ข้าวปุ้นน้ำยาปลา
เช้านี่นั่งแม่แต่มาแหลมฝนสิตกอ่ะแม่แถมมันลุกมาหนึ่งเขามันตรงนี้แม่แถมไปนั่งซ้อมมันกันมันบ่ได้ปกเป็กประมาณสั่น
เสียงพัดลมเนี่ย
ไปขึ้นมาโอ้ยบ่คือเลยแม่แถม ไปก่อนมาสั่นมาหาไฟดับ
เอา แซ่บเนาะ
แม่มาเขาบอกอยู่นั่นตีมัน
มะฮู
บ่แก่เขาขออะไรครับ
ข้าวปุ้น น้ำยาปลา
เพราะว่า แม่หน่อยว่าใบไฟเข้ามานั่นเพราะว่าวันที่เท่าไหร่ละวันที่21 22
ลาบงัว แล้วผักติ้ว
เรื่องมาถึงนี่กินเผ็ดผักเลย
21 22แล้วก็สิมี
แกงปลาคอใส่ผักติ้วพี่น้องละ
27 29
พุ่นน่ะโอ้ย
ไปสวนก็กินเป็ดตัว
ใบไฟเข้ามานี่
เขาสิดับ เขาสิดับบ่
เออ21 22เอาอันของบ่พี่เจ้าของเก็บบ่พี่เจ้าของก่อน แต่ว่ามันก็จะได้เก็บ
ละ
ผลในมันแต่
กินอาหารบ้านๆนี่ละแซ่บหลาย หลายกว่าภัตตาคารเด้อเนี่ย
ไปไกลสิไปไกลสียามันกำลังเป็นใหม่ๆ
เสียปลากันไปปน
ยาเจ้าบ่ได้ปลูกสิ
กุย ลาบงัวพี่น้อง
งานบ่ไหว แต่สวนนั้นเราก็ผู้เดียวนี่
งาบ่ไหว
ถ้าสวนนั้นก็เอิ้นบริการดูลูกอยู่
บ่ไหว
เพื่อนเขาปลูกสองสวนยังแล้ว
โอ้ย หมูกอะไร
ปลูกแล้วฉีดยาเมียเขา
เมื่อนั้นเพิ่นบอกลูกเพิ่นไปฉีดยาให้โอ้ยอย่าเฝ้าเนี่ย เรียกมันนั่นแล้ว มัน ใส่ไปฉีดยาโอ้ยอย่าเฝ้าเนี่ยเรียกแล้วแล้ว
สดน้ำหลายๆผมสิสลวยเพิ่นว่า
แม่จังใจเจ้าของเลย
ลำประมาณเนาะ
ข่อยแล้วว่าแตะข่อย
นี่
สดน้ำหลายๆผมสิสลวย
กับพ่อน่ะสีเขาว่าจังซี่
ขนาดดำอยู่ได้ส่วนน้ำ
แล้วข่อยว่าน่ะสีอยู่เมียว่าซั่นทาเล่านี่แล้ว
ไปกินข้าวอยู่ถามอยู่
ไอ้ต้องกินตั้งแต่ข้าวปุ้นมา เอาสดก็ได้ เออผักอันนี้แซ่บๆเนาะ
ทำอย่างกินเขาก็ส่งผักซะ
ใหญ่ข่อยแซ่บสมผัก
เอางั้นกินแซ่บสมผัก
จำแก้วบ่
เค้ก
เด้อ
คุยส่งผักอย่างเดียว
อ้ำไปเลย เออสมผักสมๆแซ่บดีเนาะแบบว่า
ก็บ่จำแก้วมันยังค่อยแซ่บก็สม
ถ้าบ่สมมันก็บ่แซ่บเด้อสมผักก็ได้
กินได้ไหมล่ะ
ผมแห้ง
ต้องจั่วแม่นบ่น่ะ
สมผัก สมผักจนสูบ่เพิ่นว่า
กินโลดก็ได้อยาก
เพิ่นเอิ้นสมผักสู
ต้องไปสู้
<laughs> มันสู
หาค้างฝากัน
ดอกมันเนาะ
เนี่ยมากันมันค้างฝานี่แหละพี่น้อง
เด้อ มาค้างปลาบ่เด้
ค้างฝากันมาพี่น้องค้างหัวกันมา
ค้างหัวเลย
แม่ละพ่อ
เออ
เออ
มากันหาข้างผัวแล้วว่า
ได้ยินบ่ล่ะค้างผัวก็มัก
ค้างเข้าเขา
เอ้ยโอ้ย
จมเอ้ย
เยอะ
จมอันได้จมนะ
เราคืนนั่นเนาะ
ไปอีหลีทีละมื้ออื่น
เอาคุณนึงว่าได้โทรมาหาอยู่นี่ โทรไปเขาต่อรองค่าแห้งอยู่นี่
เป็นหยังไงยาย โอ้ยโอ้ยเป็นหยังละเจ๊
เพิ่นน้ำจับ
หรือเอาบ่
ไปเกี่ยวดอกยาว
ตำบักหุ่ง
เจ้าก็ดีดป้าจะมาดูแต่บัดคันมาขาวว่าสั่น มานั่ง
น้ำยาปลาำยาปลา
น้ เอิ้นเอี้ยเอิ้นเจ๊ได้อยู่นี่เอิ้นย้ายว่าเอา
เบิ่งขาเตี้ย
สิไปเกี่ยวอหย่างก็เกี่ยวข้าวดีดอุ้ยขึ้นจากน้ำได้บ่เนาะ
ป้า
คนนี่
ระวังระวังเขาสิดีดเพิ่น
ขากันยานี่เนาะ
ไปเกี่ยวพุ่มพวงให้ได้ไป
ถูกก็สวนเจ้าข้าก็นวลเนาะมันน่ะไปดำหน้าก็ถูกก็สวนแม่นวล
ไปเกี่ยวพุ่มพวงให้ได้ไปหัน
มันบ่ขี่รถ
กี่แหละเนาะ
รู้ข่อยสิพาขี่ตัวเนาะ
พอสิพาไปนี่อ้อมไป
มันมีตับติล่ะเนาะตับ
พุ่มพวงนั่น
โอ้ย
พัดลม
แล้ว
เอาเอาเอาว่าข่อยได้ตนนั่นนี่พัดลมไหม
ก็ปล่อยให้มันสปีดซะก่อน
แต่ว่าปล่อยมันเดินก่อนสปีดซะก่อนสิได้ยาว
ไปหาพวกเจ้าบุญ
เออมันเด่นมา
อยู่ในคลิปแล้วที่มันจะไวอยู่แล้ว
หามันแตกเพียงเพียงมาเพียงมาเสียบตาเสียบหน้า
ไปโดนได้เลย
อยู่วัดเมื่อนั่นมาล้างพญายผูกนั่งอยู่ซื้อพัดลมพอดีวันพระหมุนอยู่พระท่านโดนแล้วแป้งแรงมามาใส่หน้าผากเราเลย
มันเป็นตะยาน
เนี่ยกูแจว่าโอ๊ยเขาก็ตื่นเจ็บว่าละพ่อใหญ่มันเป็นหัวแตกแล้วบอกว่า
ค่อยๆบ่เงี้ยบ่ไก่ลงสี
ข้างท่านบ่
เรือ
ไก่มีไอ้ชู้นั่นเด้
เออ
เป็นน้ำตลอดมันอยู่